ทุกคนที่เพชรซิม map อะไรกันครับเนี่ย เริ่มมาก็ให้เลือกตัวใหญ่เลย ก็ขอเลือกโดเดอร์ไปเลยละกันครับผม เฮ้ยแต่ได้แปดตัวด้วยโอ้โห ของฟรี ใช่จัดไปเลย ได้ตัวอะไรเฮ้ยตัวอะไรวะ อู้ ไททานิก โอ้โห โอ้ โหไททานิกเลยเหรอ สุดยอด โคตรสุด อ่ะ อันต่อไปอะไรอะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เครื่องเซ่นไหว้และรูป
อ๋อไททานิกมันบังไปอย่างนี้ แล้วเราเอาเป็น
จากนั้น
พับใหญ่ตัวที่ได้คือตัวอะไรอะอะไรอะทุกคน
หล่อหลวงปู่ทวด
อ๋อ ตัวเล็กตัวเล็กที่เป็นปาร์ตี้ปาร์ตี้ด็อก โหมันก็กล่องอะไรซะเยอะเกิน ดูดิ
มากของ
ดูดิ
รวมตัวกันแล้วก็รับ
หนึ่งไม่มีคืออะไรวะ
มงคลค่ะ
โห มีเพชรหนึ่ง trillion มีเงินร้อย trillion สเก็ตบอร์ดมีไหม โอ้ มีสเก็ตบอร์ดเติมด้วย เฮ้ย วันนี้มีที่ตรงนี้ไว้เลยทุกคน เดี๋ยวลงธนาคารหน่อยสิ เรียกร้อง อ่า
ส่วนที่จังหวัด
เออ เดี๋ยวเราไปนี่ดีกว่าทุกคน โอ้โห สเก็ตบอร์ดเติมครับผมบอกเลย เฮ้ย มันขึ้นไม่ค่อยจะได้เพราะเกมมันเริ่ม bug ๆโดน
น่ารักน่าเอ็นดูมากเพราะว่า
อ่า ไปเลยผมสำเร็จ
ชาลี
เฮ้ย โหมันเจอ Pet Simulator แมตช์ใหม่ว่ะ ดูดิว่าเราไปเอ่มพาซ่ามันจะเป็นไง เทรนนิ่งพาซ่าดูสิโอ้โห มาเร็วด้วย วู้ ไททานิก เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวผมลองดูในแพ็คนี่
ของพระเวสสันดรค่ะ
เพิ่งนะ
ทางโรงเรียนอนุบาล
ใช้ยี่สิบห้า Robux อ๋อ ผู้ที่ใช้ Robux นี่หว่า เออว่ะ
สองคนค่ะมา
นี่ไง อันนี้ใช้เพชรทุกคนใช้ gem เอา
เรียนรู้ประเพณีแต่คุณครู
เอาดีครับ ยัดมาน้อง
ไอเดียค่ะ ให้
จัดไปดิน้อง กี่ฟองวะเนี่ย
งานมง
โอ้โห
แต่งตัวเป็นกัณหาชาลี
เปิดทีละแปดไปเลยน้อง โอ้โห
จากนั้นก็
ตัวเล็กเลื่อนๆ
เทศมหาชาติ
เกลืออะไรไม่ต่างจากเพชรซิมตัวจริงเลย
ครูให้เด็กๆแต่งตัวเป็นกัณหาชาลีซึ่งเป็นลูกของพระเวสสันดรมาทัศนศึกษา
หืม เปิดไปดิ โอ้โห โอ้ ให้มันแบบ ให้มันออกง่ายกว่าเพชรซิมตัวจริงหน่อยได้ไหม
เรื่องราว
ถามจริง
ประเพณีท้องถิ่น
โห เกินได้เปล่าเกินได้เปล่า
ว่า
อ้าว ไม่ได้เลยทุกคน
เทศมหาชาติ
เฮ้ย ได้ golden ทุกคน
เด็กๆก็จะได้ดู
เป็นแมวทอง แมวทอง
เขาอาจจะจำไม่ได้แต่อย่างน้อยเขาจะ
เฮ้ย เดี๋ยวเราอุ้ย เพื่อนอุตส่าห์เทรดมาว่ะ
รูปภาพค่ะเพราะว่าเด็กอนุบาล
กดผิดทุกคน
เขาก็จำจาก
หูย กล่องอะไรวะเนี่ย ขอขุดด้วย ขอขุดด้วย
ประสบการณ์จริงแล้วก็รูปภาพที่เขา
โห กล่องมึงก็เอาซะเกิน
ช่วย
ดูดิ ดูดิ
กิจกรรมทัศนศึกษานั้นสนุกขึ้นด้วย
อืม
ชมค่ะ
หนึ่ง เอ็กซ์ พี เอ็กซ์
ก่อนค่ะ
เฮ้ย หนึ่ง จี พี เอ็กซ์ ทุกคน โอ้โห เสือเจิง ไหนดูสิ นี่ไททานิกนะน้อง รู้เปล่าอุ้ย มาดีไททานิกแรกไททานิกนะ เอาไปละ ไททานิกแรกไททานิกเออไททานิกแมวไททานิกอันนี้ มาเลยครับมาเลยครับโอ้โหโอ้โหบังหมดแล้ว ไททานิกอุ้ยไททานิกนีออน เย้ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว กูเปลี่ยนแล้วไม่ใช่เหรอเฮ้ย อ๋อนี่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 อุ้ยก็จะเปลี่ยนให้กูได้ ไอ้แม่ย้อย ตอนนี้คือส่งไปขุดอยู่ใช่ไหมเนี่ย เออแล้วแล้วแล้วไททานิกมันอยู่ไหนอะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ออกดิเดี๋ยวแล้วไททานิก อ๋อไปขุดไปขุดก่อน ต้องลงเพชรก่อนมั้งอ่ะแล้วก็ใส่อุปกรณ์ จากนั้นก็ส่ง ส่งทีเดียวเดี๋ยวได้ไหม ก็ปรับได้ปรับได้ปรับได้ ส่งสัตว์เลี้ยงเดียวแล้วก็ทั้งหมด นี่อันนี้คือหมดแล้วใช่ไหมเนี่ย ไม่รู้เหมือนกันทุกคนตอนนี้ที่รู้น่าจะส่งไปแล้วแหละ ขอดูหน่อยซิว่าในตู้ที่ขายอะไรโอ้ย โหมีสเก็ตบอร์ดรถด้วย สเก็ตบอร์ดบ้าอะไรวะเนี่ย เดี๋ยวเลิกใช้สเก็ตบอร์ดก่อน มันเงียบไปขนาดเลย สามแสนใช่ไหมตอนนี้ตัวสูงสุดของผมคือเท่าไหร่อ่ะ อ๋อก็ว่าทำไมขุดอะไรไม่เข้าเลย มันไม่มีพลังคนตัวสูงสุดของผมอ่ะมันไม่มีพลัง หาไม่ขายของอีกต่อไปอ้าวอะไรของมึงเนี่ย อะไรของแม่มวะ ยังงงเลยเอ้ยนี่ไงคุณเข้าแล้ว ไหนดูสิ เออ เออจืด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  ไม่มี ลองกดรับรูดแบงค์หน่อยดิเออไม่ใช่ตรงนี้เลย กดรับรูดแบงค์ดิ อยากรู้จะเป็นไงแรกอะ แล้วก็รูดแบงค์ได้เลย ไอ้แค่เนี้ยเขียนพันหก เอามาเพื่ออะไรวะ ถามจริงดิเอามาเพื่อ แล้วแล้วเราจะว่าไปเมื่อไรไอ้กล่องบ้าๆนี่มันจะแตกสักทีเนี่ย เข้าไปรับตรงนู้นหน่อยดีกว่าดูได้เท่าไหร่ เดี๋ยวเปลี่ยนกับเป็นอันนี้นี่อันนี้โคตรเท่ นี่มาดี เท่จัดเท่จัด ได้เออได้แค่ได้แค่น้ำยา โอ้โหไม่เคยคิดไม่เคยฝันว่าจะได้มีตัวใหญ่เลยไททานิกด้วยนะ เอา ให้ทำไมทำไมกูไม่ได้ใส่ไททานิกแล้วเนี่ย ไปนี้แล้วกูจะเอาไททานิกมาเนี่ย ไททานิกไปขุดแล้วไปอย่าอย่าอู้งานอย่าอู้งานด้วยอย่าอู้งาน ไอ้นิกไอ้นิกไปขุดอะไรไอ้นิก เฮ้ยมันตัวใหญ่มึงไม่ไปขุดล่ะ กูงงนะเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ตัวใหญ่เออไม่ขุดแม่มละ เฮ้ยมัน warp ได้ด้วยเว้ยปกติมันจะ warp ไม่ได้นะทุกคน ไปที่เมืองปกติถ้าเป็นเออมันปกติที่อยู่ในตลาดมันจะ warp ไม่ได้นะถ้าเป็นของจริงอะหืม อะไรอู้อะไรวะเนี่ย โอ้ โห อ๋อเมื่อกี้ไททานิก เนี่ยขี่ได้ด้วยไททานิก อะไรเนี่ยเกมบล็อกคูณหนึ่งไว้ในการว่างสิบนาที นี่ไงทุกคนอีเวนต์ โห แล้วกูอีเวนต์ฟาร์มหายไปนานแล้วไม่ใช่เหรอ ไม่รู้นะ กูอีเวนต์ฟาร์มหายไปนานแล้วนะ เฮ้ยหายไปนานแล้วไม่ใช่เหรอ กิจกรรมฤดูใบไม้ร่วงมึงมันหายไปนานแล้ว น้องเพิ่งมาแล้วครับ เพิ่งรู้ตัวเหรอ เขาเปิดอัตโนมัติทีละแปดตัวได้ไหม อุ้ยได้ดิจิทัลลี่ มันอัตโนมัติได้ไหมทุกคนดูก่อน แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งก็ดูก่อนอันนี้ใช้หนึ่งร้อยทีหนึ่งห้าสิบทีอุ้ยเจ็บเยอะจังอ่ะ เออตรงนี้ อันนี้มีโอกาสได้ตัวใหญ่เอาวะ วิ่งไงพวกแพ็คพวกนี้ไง โอ้ไอ้นั่นนี่ฮิวเบิร์กซื้อมันนี่แหละมา ซื้อ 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 จัดไป จัดไปอย่าไปสนใจใครอย่าไปสนใจใครยังกระเป๋ามันก็ไม่มีวันเต็ม มาดิมาดิอันเก่ายังเปิดได้หมดเลยเนี่ยออนใหม่แล้วเนี่ยโอ้โห ภาพโคตรแหลกแล้วก็อันนี้ต่อครับผม นี่แพ็คนี้ มาดิโอ้โห โอ้โห สุดยอด สองร้อยแปดสิบมาสเกมกระตุกเลย อันนี้พวกไหนนะ พวกที่เป็นไททานิกแมวใช่ไหม เราเปิดดู จะได้ไททานิกสักตัวไหมไททานิกไททานิก นิกนิกนิกอ้าวตัวใหญ่ อุ้ยใช้นี่ด้วยใช้นี่ด้วย เฮ้ย เฮ้ยน่าสนเว้ยน่าสน เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอยู่ไหนวะ กูเยอะเกิน เนี่ยเนี่ยเจอแล้วเจอแล้วอยู่ข้างใต้นี้ เออโอเคเลื่อนลงมาก่อน มันน่าจะแถวๆเนี้ยเมื่อกี้นี่นี่เจอแล้วเจอแล้ว อุ้ยกดผิด อุปกรณ์ ตัวใหญ่เมื่อกี้โอเคใส่แล้วเรียบร้อย เปิดต่อเปิดต่อ เฮ้ยนี่ไงได้ถุงเท้าด้วย เราได้ตัว ตัวจะได้คือตัว อึ๊บ อุ้ยมีโหตัวไหนเลยวะ เธอไม่มีความโหดเลยวะ เออมันไม่ได้เกี่ยวแล้วเอาพวกนี้ไปเลย เปิดทีละแปดตัวโหยพวกนี้รู้จะได้ตัวใหญ่ไหม อ่ะจุบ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 ปึ้งอุ้ยตัวใหญ่ฮิวป๊อปแคทอืม นายเว้ย นายเว้ยตัวใหญ่กูมีเพียบแล้วเนี่ย โหไม่เคยคิดไม่เคยฝันจะได้มีตัวใหญ่พวกนี้ก็เข้าด้วย อาเช็ดเก้ขอไททานิกฮิวเบิร์กไททานิกฮิวเบิร์กเฮ้ยได้แมวมีดแมวมีด แมวมีดตัวใหญ่แมวมีดตัวใหญ่อะ อาเช็ดโอ้โหแมวมีดสองตัวใช้นี่หนึ่งใช้นี่อีกสองโอ้โห โอเคกูเชื่อก็ได้ว่ามันไม่มีความเกลือเลยสำหรับแบบนี้ กูเชื่อแล้ว กูเชื่อแล้วมันไม่เกลือ มันไม่เกลือมันแบบหลัก มาจัดมา ตัวอะไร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 โอ้ไม่ได้สักตัวไม่ได้ใช้นี่ โอ้ย เปิดต่อ เออเปิดมาเปิดมาเปิดมา ปุ๊บโอ้ตัวใหญ่แก้ว ตึงจัดตึงจัด โอเคเดี๋ยว นี่เราจะแล้วก็ใส่อุปกรณ์ นี่ตัวอย่างทั้งหมดของผม ไปข้างนอกดีกว่าทุกคน เออก่อนจะไปดูข้างนอกขอดูแพ็คเพิ่มดีกว่า พวกนี้ใช่ไหมแล้วก็นี่ไงพวกนี้แล้วพวกนีออน วู้แล้วก็พวกของฮาโลวีนพวกที่เกลือพวกนี้ด้วยแล้วก็พวกพวกนี้โอ้โหมาหมดเลย วู้ วู้ โอ้โห ใหญ่พี่เสียใจมิกเบิ้มเลย โอ้ยโอ้ยโอ้ยอะไรอะไรเพื่อนอะไรพวก เอานี่ไหมล่ะเจ้าตัวรูโดเอาตัวรูโดไหม เอ้ยเอาเอาเอาไททานิกไททานิกเลยนะไททานิกเลยนะแลกตัวใหญ่นะครับ เฮ้ ไม่รู้นะเอาแลกเองนะเพื่อน โหยเอาสเกมกระตุกเลย เดี๋ยวแป๊บนึง อยากซื้ออะ เรียบร้อยได้แล้วนี่หว่า เออจากนั้นกดนี่กดนี้นี่ไงบอลลูนมาแล้ว ปกตินี่โอ้โหพลังสูงมากนะ ไปสักสามตัวแล้วกันเฮ้ยแปดตัวแล้วกัน ตัวที่แรกก็คือตัวตัวอะไรตัวอะไรตัวอะไรอึ๊บโอ้ โห ตัวใหญ่สามตัว โอ้ my god มันมีซื้อแบบอันนี้เพิ่มไหมอืมวิ่งไงฮะบิลเลียน นั่นน้ำยาหมดเลยโหน้ำยามันก็บูสะแพงเกิน อันนี้ เอ่ออะไรสักอย่าง แล้วก็นี่คือแลก แลกด้วยอะไรอ่ะไม่รู้อ่ะ แต่ผมอยากเอิ่ม มันจุดแสดงได้มากกว่านี้อันนี้มันน้อยเกินนะคนแค่แปดตัวเอง มันมีจุดตรงไหนในการเพิ่มไหมให้ลองพวกนี้ดิ อ่ะพวกนี้อีกมา อีกสักแพ็คหนึ่ง พวกนี้มาอยู่ไหนอะ อยู่หลังสุดเลยเหรอ เอ้ยเอา หายไปไหนวะอ๋ออยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่เจอแล้ว เปิดทีแล้วแม่งแปดไปเลยป่ะ เฮียไปอุ้ยเดี๋ยวโผนี่ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่ ตัวใหญ่มาว่ะโอ้โห ตัวใหญ่อัดเต็มหน้าจอกูเลย อะไรกันครับเนี่ย โอ้ ย อาสุดหยาดไปเลยครับผมเปี้ยงมาแล้ว วู้ โอเค พี่มาถึงแล้วน้อง นี่ ไหนลองดูตรงพ่อค้าหน่อยสิ ชุบโอ้โห ผมเอา เอา มึงเพื่ออะไรเนี่ยไอพ่อค้า ต่อยกูสักทีไหม นะ สองฟองสุดท้ายอ่าใช่ ดูกันได้ตัวอะไรเอ่ย ตัวแรกคือตัว ตู้โอ้โห โอ้โห ของเขาโคตรจะดี แล้วงั้นจัดมาอีกตัวหนึ่งยังไงก็ตัวใหญ่ครับผม ต้องตัวตัวใหญ่ต้องมาแล้วอืมเอาตัวเล็ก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 โอเค เออแล้วก็ไอตัวนี้มันไปไหนอะไปคริสต์มาสเหรอคริสต์มาสสองพันยี่สิบเอ็ดเลยนะ คือเกมนี้มึงล้าหลังมากเลยนะเนี่ย เอาตรงๆเกมนี้คือมึงล้าหลังมากเลย อ๋อคริสต์มาสยี่สิบสองยี่สิบสองไม่ใช่ยี่สิบเอ็ดอือฮึ ไปเลยไปฟาร์มดีกว่ารู้ซิว่ามันจะฟาร์มเร็วไหม โลกคริสต์มาสจะบอกนะคริสต์มาสมากูก็เต็มอีกแล้วอะ โอ้โห สบายบือใจลือโบ ไปเลยไปเลยตรงนี้ตรงนี้แลกได้ตรงนี้แลกได้ลืมลืมลืม ลืมได้ไงครับผมเคยผ่านมาแล้วครับอย่าลืมครับอย่าลืม นี่ไง โหเรียกร้องได้หมดนี่เลยเหรอ อ๋อไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ เอาเลยเนี่ย คุณได้เรียกร้องรางวัลแล้วเอ้าได้แล้วเหรอ โอ้โหได้แล้วได้แล้ว หิวอ๋อโอ้โหโคตรเท่ แม้แต่ละตัวที่ใส่ มันแบบให้รับเพิ่มมากกว่านี้ไหม รู้สึกว่าแค่นี้มันแบบมันไม่พอครับ เออเดี๋ยวไปเปิดสัญญาณตรงโซนสุดท้ายด้วยจำได้ มันจะมีอยู่อ่ะ อย่างนี้มันก็มีเหรอ โอ้โห แบบนี้ก็เพิ่งเคยเจอ ให้คุณแสดงอย่างเงี้ยนะ โอ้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  แล้วแม่งก็ขุดไม่เข้าเลยนะเพราะตัวพลังที่สูงสุดของผมคือห้าสิบสี่ trillion เฮ้อมันขุดไม่เข้าเลยไม่ต้องขุดหรอกเอาตรง อ่ะไม่ต้องขุดหรอก ต่อเลยไป เพื่อยังไงผมก็มีและเปิดเอาเองก็ได้ทุกคน ใช้เจมแค่นิดเดียวเอง ปึ๊บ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 เออเอออย่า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 ติดอย่าติด มีขุดสัตว์เลี้ยงกันอย่างนี้เลยก็มีเหรอ โอ้เพิ่งเคยเจอ เดี๋ยวผมจะหาสัตว์เลี้ยงไททานิกให้มากกว่านี้ สัตว์เลี้ยงไททานิก นิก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 ลบลบลบพลังลบพลังหน่อย คนใหญ่เข้ามาแล้วคนโตคนใหญ่คนโตนี่ไง ดูซิว่าตู้มาจากเกลือหรือเปล่า เราจะเปิดได้ไททานิกหรือเปล่าอ่ะเจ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 โอ้โห กูไม่ขี่มันในสเก็ตบอร์ดมันเนี่ย แล้วแล้วแล้วเงินกูได้มาจากไหนเนี่ยเป็นแสนเลยเนี่ย เอ้ายกระดับอีกเออ พระเจ้าเหนือโอ้โห มึงมีแบบ auto ไหมขี้เกียจมานั่งนะ มี auto ไหมมีเปิดทีเอาแปดแล้วมี auto เปล่า ตุ๊บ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 ตัวใหญ่ต้องมาตู้มันมีสักตัวเฮ้ย กูว่าไม่ต่างอะไรจากแบบเพชรซิมหลักเลยนะ ขออีกที ดูอีกทีนึงมันต่างไหม ดูความต่าง ต่างไหม ไม่ต่างอะไรกันเลยวะ เฮ้ย ไม่ช่วยต่างหน่อยก็ได้ไหม ไม่ต่างอะไรกันเลยเลย นี่ไงในมหัศจรรย์ป่าหิมะ หมู่บ้านเอ๊ะแล้วก็ขั้วโลกเหนือ แล้วแล้วแล้ว ดูโดนี่คืออันนั้นเหรอ เออ อะไรวะทำไมเกลือมันของจริงเลยอะ ว่าไปอันนี้หน่อยอืม ว่าไปตรงที่ร้านค้าไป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  ไปเลยครับผมที่ร้านค้าครับไม่มามาแล้วน้อง เอ้ยแบบนี้ก็ใช้ได้นี่หว่าทุกคนน่าลองดูอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันโอ้โหไว้เจอกัน อี พี หน้าสำหรับ อี พี นี้ขอตัวลาไปก่อนครับผมบ๊ายบายเจอกัน อี พี หน้าทุกคนวู้ไปแล้วบาย